แหล่งการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น วัดนางพิมพ์ วัดนางพิมพ์ตั้งอยู่ที่ตำบลวังลึอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี วัดนางพิมพ์ตั้งเมื่อพุทธศักราช 2473 สันนิษฐานว่าเดิมทีถูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น ในอดีตเป็นวัดร้างอยู่ในป่าไผ่ มีอุโบสถหนึ่งหลัง ต่อมามีประชาชนพบเห็นจึงได้นิมนต์พระมาดูแล ซึ่งเป็นพระในท้องถิ่นและที่อื่นๆบ้าง แต่ได้มีการบูรณะพัฒนาวัดน้อยมาก จนถึงสมัยพระอาจารย์หลำมาจำพรรษา จึงได้มีการบูรณะอีกครั้ง ต่อมาในสมัยพระครูธรรมสรกิจ จึงได้บูรณะใหม่ทั้งหมด โดยได้รับความอุปถัมภ์จากชาวบ้านนางพิมพ์ และชาวบ้านใกล้เคียงเป็นอย่างดี ได้รับพระราชทานวิสงคามสีมา เมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2518 เขตวิสงคามสีมา กว้าง 20 เมตร ยาว 40 เมตร การบริหารและการปกครอง มีเจ้าอาวาสเท่าที่ทราบนามทั้งสิ้น 9 รูป ซึ่งในปัจจุบันพระครูวิมลสุวรรณาภรณ์เป็นเจ้าอาวาส การเรียนรู้นอกห้องเรียนที่แหล่งการเรียนรู้นี้ ช่วยให้ผู้เรียนเกิดความสุขสนุกสนาน มีความใส่ใจในบทเรียน บรรยากาศการเรียนรู้ในสถานที่ที่แปลกใหม่ จะช่วยไม่ให้เกิดความเบื่อหน่าย นอกจากนี้ยังช่วยให้ผู้เรียนได้รับการปลูกฝังให้รักในท้องถิ่นของตน รวมถึงมองเห็นคุณค่าและตระหนักถึงปัญหาในท้องถิ่น พร้อมที่จะเป็นสมาชิกที่ดีของท้องถิ่น และเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติทั้งในปัจจุบันและในอนาคต
ได้รู้ประวัติความเป็นมาของวัดนางพิมพ์ครับ
เป็นศูนย์รวมจิตใจของศาสนิกชน